สวัสดีครับดูนะครับช่อดอกไม้ช่อใหญ่ๆเลยครับจากคุณแม่อะไรครับ
แม่พีช
แม่พิษนะครับช่อใหญ่ๆเลยนะครับโอ้ นี่ครับแม่พิษแม่พิษ ใกล้อีกหน่อยสิครับ <laughs> เออใกล้ลูกชายดอย แล้วนู่นด้วยแม่นู่นสวัสดีครับนู่นด้วย ครับตรงนู้นด้วยมาแล้วเก็บผมไม่ได้ถ่ายแล้ว <laughs> เออ
เขาให้ไปรอไปพี่ลิฟไง กรุงเทพเลยไม่เท่าไหร่
นู่นด้วยตรงนู้นด้วย ถ่ายให้หมดทุกที่ ครับมาแล้ว เก็บตกงานครับ <laughs> กอดคอลูกชายเลยสิครับกอดคอลูกชายเลยเออด้านกอดคอลูกชายเลยอุ้ยน่ารักมากเลยท่านนี้ครับเออนี่แหละอย่างนี้แหละนะครับเออลูกชายของเราทำไงได้ล่ะครับเออ ตรงโน้นอีกนะครับ ตรงนู้นเขาเก๊กหล่อนะครับลูกชายเก๊กหล่อนะครับ
ลูกหาซื้ออะไรป้ายไฟ เข้าไปลงไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแจกไอ้ไปลงในทะเบียนก่อนแล้วเดี๋ยวเขาให้
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ เอาเดียวไหม
สวัสดีครับ เออนี่เออได้เออครับเออ โน่นไปกอดคอลูกชายด้วย กอดคอเลยนู่นน่ะท่านู้นน่ะ ไปกอดคอเลยนะครับ ลูกชายเรานานๆมากอดคอเลยนะครับ
เอฟ ซี ใหม่
อ๋อ มีแต่ความสุขครับเออติดตามน้องไรอันมีแต่ความสุขครับ อ้าวเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว แม่จ๋าแม่จ๋าเต็มที่เลยจ้าโอ้ ใช่มาหาลูกชายทั้งทีเราต้องสนุกครับต้องสนุกต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับดูด้านหน้าแม่ทุกคนนะครับยิ้มกันทุกคนเลยครับ ยิ้มกันทุกคนเลยครับเออ
ค่ะปกติจ้า อาจารย์ ค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ดูอยู่ตลอด
โอ้ขอบคุณนะครับนี่แม่แม่เขาก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับดูอยู่ตลอดนะครับ ครับผม <laughs> วันนี้ได้มา ครับวันนี้ได้มาเออแม่แม่ไอ้ผู้ใหญ่ใจดีก็ซื้อซื้อบัตรให้ก็ได้มีโอกาสได้มาดูครับอืมก็ต้องขอขอบพระคุณแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ โอ้ยขอบคุณนะครับ <laughs> เดี๋ยววันหลังพอรู้เส้นทางมั่งอะไรมั่งเดี๋ยวก็ต้องไปบ่อยนะครับเออ โอ้ยขอบคุณมากครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเริ่มไปบ่อยแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมแล้วข้าว ไม่รู้แล้วมาขายเลย
ซบซบหน่อยเลยจ้า อะไรจ้า
สวัสดีแม่ๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยใครที่เข้ามานะคะ
โอ้
สามารถลงทะเบียนแล้วก็มารับเสื้อที่ pre-order ได้นะ
น่าเห็นไหม
แล้วตอนนี้นะคะแม่แม่จ๋าแม่แม่ที่อยู่บริเวณเวิร์กพอยต์นะปอเปียะกระซิบบอกนิดนึงนะคะปอเปียะเนี่ยไลฟ์สดๆนะคะ ผ่านทางเพจห้องข่าวบันเทิงตอนนี้เลย
มังนี้ก่อนมังนี้ก่อนเออ
แม่แม่จ๋าหยิบโทรศัพท์เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะ
มาหาลูกก่อน
เพื่อส่งต่อเรื่องราวความน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ห้องข่าวบันเทิงค่ะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าบรรยากาศเปรียวมากสดๆเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยแม่แม่ท่านไหนเนี่ยอยากได้ภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ เข้ามาที่เพจห้องข่าวบันเทิงได้เลยอุ๊อุ๊เราเจอ เราเจอคุณพ่อแห่งชาติท่านหนึ่งด้วยนั่นก็คือคุณพ่อน้องไรอันสวัสดีค่ะ มาแล้ว ค่ะนะคะ สวัสดีคุณพ่อค่ะที่เพจห้องข่าวบันเทิงนะคะผู้รอยต่อที่ถูกต้องนี่ นี่แล้วก็มีแม่แม่มาขอถ่ายรูปแม่แม่บอกว่าถ่ายแซนดี้ไลอันแล้วถ่ายพ่อไลอันก็สำเนาถูกต้องเหมือนกัน พ่อบอกตายแล้วพ่อจะไปฉี่เฉยๆนี่นะคะฮอตไม่แพ้ลูกกับพ่อไลอันนี่ละจ้า แม่แม่จ๋าสามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะคะรวมไปถึงอยากทานอะไรนะคะแวะเข้าไปที่บูธ แลกคูปองนะคะรวมไปถึงแม่แม่บอกว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน ให้แม่แม่หันหน้าเข้าธนาคารกสิกรไทยนะ
นะ
และห้องน้ำจะอยู่ด้านขวามือเดินถัดไปนิดหนึ่งนะจ๊ะแม่จ๋าเพราะฉะนั้นค่ะแม่แม่นะคะบอกว่า
สวัสดีครับ <laughs> เห็นไหม
อุ๊ย อยากเข้าห้องน้ำอยู่ตรงไหนหันหน้าเข้าธนาคารกสิกรไทยเดินตรงเข้าไปนะคะบริเวณขวามือนะแม่นะ
นี่ครับ เออ ครูเกตมายัง อยู่ไหนไม่รู้ อ๋อ
สวัสดีจ้าแม่แม่จ๋า
เหรอผมยังไม่ได้เลย
สวัสดีจ้า
เหรอครูเกตเขา
ตอนนี้ดูไลฟ์สดๆผ่านทางแฟนเพจห้องข่าวบันเทิงด้วย
เอาให้ อ๋อ
แม่แม่ท่านไหนนะคะเล่นมือถืออยู่เนี่ย
ครับตอนนี้ก็ไปหาครูเกตนะครับเออ
กดไลค์ แฟนเพจได้เลยนะคะ
ตามครูเกตสักหน่อย
บรรยากาศในห้อง
เออ
แอร์สวัสดีค่ะแม่แม่จ๋า น่ารักมากเลย ประตูหนีบอุ้ยประตูหนีบ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
อยากอยู่ข้างใน จะออกมาเดินดู ให้แกออกมาก่อน